สวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ วันนี้ทีมงานของช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิม ได้มีโอกาสและจังหวะดีๆนะฮะได้แวะมาที่วัดเชียงทองตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพะเยานั่นเองครับ ที่นี่มีกิจกรรมอะไรสำหรับวันอาทิตย์วันนี้เป็นวันพิเศษ คงต้องขออนุญาตเรียนถามทางผู้ร่วมกิจกรรมตรงนี้เรียนเชิญเลยครับ แนะนำตัวก่อนกันแล้วกันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธีระที่วงศ์นะครับผม ครับเป็นต้นเริ่มกันทำก๋วยเตี๋ยวเก้าบาทวันนี้นะครับเนาะ
ก็คือก๋วยเตี๋ยวรสพระธรรมเก้าบาท
ครับผม
นะฮะมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
คือเริ่มจากว่าเออเขาอยากให้เจ้าบ้านเนี่ยได้กินอิ่มในราคาประหยัดครับเนาะ
ครับ อือฮึ
มีตังเก้าบาทก็สามารถกินอิ่มเหมือนเขากินก๋วยเตี๋ยวชามละสี่ห้าสิบได้
ครับ
คุณภาพโดยที่เขาไม่ได้ลดปริมาณและคุณภาพลงเลยครับ
อือฮึอือฮึ
ครับซึ่งเริ่มต้นก็มาจากอ่าความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาจันทร์โชติโกวัดน้ำแป้ง
อ๋อ
อ่าท่านได้ออกกาบวัตทุนในการซื้อวัตถุดิบต่างๆและอุปกรณ์ในการทำก๋วยเตี๋ยวมามอบให้กับวัดเชียงทอง
ครับ ครับนั่นคือจุดเริ่มต้น
ครับผม
นะฮะหลังจากนั้นก็มีแผนที่จะต่อยอดและก็ทำทุก
ครับ อ่าเขาก็ทำมาทุกสัปดาห์เลยเลย ได้มาประมาณกับสามเดือนแล้วครับเนาะท่านครูเนาะ
จะ
โดยจาก
อ๋อครับ
วัตถุดิบต่างจะมีเจ้าภาพนี่ครับร่วมบริจาคแล้วแต่ว่าติดไหนเพื่อจะหอมใจคนละร้อยสองร้อยกาคนละปันถึงสามพันก็มีบริจาคในการทำวัตถุดิบ
อ๋อ ครับครับ อ่าฮะ
และผู้มากินเขาก็คือบริจาคเก้าบาทเข้าวัดเพื่อมาได้เป็นการติดหนี้สงฆ์ด้วยครับผม
อืมครับ
และยังเป็นการบำรุงวัดด้วยแหมครับผม
คือก๋วยเตี๋ยวรสพระธรรมเก้าบาทนี่เปิดทุกวันอาทิตย์
ใช่ครับผม
นะ ครับโอเค
ทุกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ถ้าใครมีเวลานะฮะ
ครับ ครับผมขอขอขอเชิญแวะ
มี เวลาผ่านมาทางนี้ก็แวะมาได้แต่ปกติที่นี่ก็จะมีโรงเรียนผู้สูงอายุอยู่แล้ว
แวะมาชิมได้ ครับผม แม่นครับผมครับ
ครับ สมาชิกเท่าไหร่นะฮะโรงเรียนผู้สูงอายุ
สมาชิกประมาณกี่กี่คนครับสมาชิกที่นี่ ร้อยหกสิบกว่าคนครับ
ร้อยหกสิบกว่าคนแต่มาเรียนจริงๆประมาณ ร้อยกว่าคนโอ้โห
ครับ ร้อยต้นๆอยู่ครับผม
เยอะเยอะมากทีเดียวถ้าเป็นเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะฮะที่นี่นะครับผมโอเคนี่คือเป็นเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวรสพระธรรมเก้าบาทนะฮะที่อยู่ที่วัดเชียงทองนี่เองนะครับยังไง
ครับ ครับผม
เอฟ ซี ก็สามารถที่จะแวะมาอุดหนุนแวะมาชิมฝีมือ รสพระธรรมจะเป็นยังไงนะฮะโอเคเชิญท่านต่อไปเลยฮะที่เกี่ยวข้องครับผม
ครับ คุณพล
คุณหมอ
เออ ได้
ครับ
อ่าอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ร่วมโครงการตรงนี้แนะนำตัวเลยครับ
ครับผมนายสุพลลือจันดาครับมาจากกศนอำเภอเมืองพะเยาครับ
ครับ อ่าที่นี่บทบาทที่นี่ทำอะไรไปบ้างครับ
ก็ ก็มาเป็นวิทยากรนะครับครับ
วิทยากร
เกี่ยวกับผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ
อ๋อครับมี
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วม บริจาค นะครับก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้อยถ้วย
อ๋อมาร่วมทำบุญด้วยใช่ไหมฮะก็เป็นวิทยากรประจำเลยใช่ไหมฮะ
นะ ครับผม ครับผม
อ๋อเนื้อหาที่ที่สอนที่นี่หรือบรรยายที่นี่มีอะไรบ้างฮะ
ก็แล้วแต่แผนที่ออกมาว่าสัปดาห์นี้เขาจะให้พูดเรื่องอะไร
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ส่วนมากผมก็จะเกี่ยวกับเรื่องนันทนาการมากกว่าครับ
อ๋อนันทนาการเพื่อจะ
คือ ครับ
ทำให้อ่านักเรียนของที่นี่อ่าได้มีความสุขได้ผ่อนคลายนะฮะเป็นการรีแลกซ์นะฮะได้เป็นกิจกรรมอ่าในโซนนันทนาการ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ใช่ไหมฮะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่จะทำให้อ่าสมาชิกของผู้สูงอายุอ่าได้มีความสดชื่นนะฮะได้ผ่อนคลายกับ
ครับผม
ภาวะต่างๆโอเคครับท่านต่อไปเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพัชวรันอินทะเขื่อนนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ อยู่อ่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าวังทองนะคะ
อืม ครับ
วันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมในส่วนของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะอ่าเราใช้ชื่อว่าโรงเรียนอนุรักษ์ปัญญานุสรณ์นะคะ
ครับ
ค่ะ เราทำกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุที่นี่เป็นปีที่แปดแล้วค่ะ
แปดปีแล้วนะครับ
ค่ะแปด ปีแล้วค่ะ และปีนี้นะคะเราก็จะได้มาอ่าร่วมกิจกรรมในวันอาทิตย์
วันทุก
เนื่องจากกิจกรรมวันอาทิตย์ชุมชนค่ะ มีกิจกรรมหลากหลายนะคะเราก็จะได้มีส่วนร่วมในหนึ่งในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ฮะ
การเรียนการสอนของนักเรียนผู้สูงอายุนะคะ เราก็จะเน้นในเรื่องของ อ่า วิชาการดูแลสุขภาพ วิชาสังคมวัฒนธรรม
อืม ครับ
แล้วก็วิชาพุทธศาสนา
อื
ค่ะ
ม
และ อ่า ก็จะมีในส่วนของวิชาที่เป็น อ่า สันทนาการนะคะอย่างเช่น
สันทนาการ
อ่า ดนตรีพื้นเมืองนะคะ แล้วก็วิชาที่ส่งเสริมวัฒนธรรมก็จะเป็นอักษรพื้นเมืองล้านนาค่ะซึ่ง
อ๋อ ครับ
อ่า เด็กๆลูกหลานนะคะ ที่มากับคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า ก็จะได้มาเรียนในเรื่องของอักษรล้านนา อักษรพื้นเมืองนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเรียกว่าเป็นอักษรตัวเมืองค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นเชิงอนุรักษ์ค่ะ
โอ้ ถือว่ายากเหมือนกันนะ เรียนตรงนี้เนี่ยผู้สูงอายุเรียนไหวไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามี
ก็
มีเด็ก ๆ เยาวชนมาเรียน
ค่ะก็มีค่ะมีเป็นชมรมกิจกรรมของเด็กแล้วก็รวมทั้งผู้สูงอายุที่ท่านที่สนใจค่ะ
อ๋อ อืม ครับๆ
ค่ะ
นะฮะ โอเค พระ ท่านพระครู เราจะพากันเดิน แล้วมัน แล้ว แล้ว แล้วยังไงครับ ที่ ที่พูดถึงกาดอะไรนะครับ กาดมั่ว
อ๋อกาดมั่วเพนว่ากาดมั่วกาดอิ่มบุญ
กาดอิ่มบุญ
มันจะมีสโลแกนว่าก๋วยเตี๋ยวเก้าบาท
ครับ
ตลาดอิ่มบุญ
แต่ อ๋อ
อ่านะ
ก็คือเป็น สอง โครงการเชื่อมกัน
อ่าใช่ใช่คือคือเปิดโอกาสให้กับอ่าสถาชาวบ้านนักเรียนผู้สูงอายุกะที่ว่ามีสินค้าเกี่ยวกับ
นะครับ อา อยู่ในชุมชน
อ่าในชุมชน
ครับสามารถที่จะ
ก็มาจำหน่ายทุกวันอาทิตย์
อา นำมาวางจำหน่ายที่นี่เป็นการคล้าย
มาวางอ่า
ๆ ว่า เอ่อ มาแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะ
ใช่ใช่ใช่
มีอะไรดี ๆ ก็มาแบ่งปันกันนะครับ
มาแบ่งปันกันแม่นอ่า
เปิดได้กี่กี่
ก็
กี่สัปดาห์แล้วนะครับ?
ตลาดนี่เปิดได้สี่อาทิตย์แล้วเนาะสี่อาทิตย์แต่ความจริงก็เปิดทุกทุกวันศุกร์แต่ว่ามันบ่ตรงกับร้านก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ ครับ อืม ก็เลยปรับ
ปรับขึ้นมาเลยปรับเดี๋ยวนี้ก็คือโรงเรียนเปิดวันอาทิตย์
ครับ อะฮะ
นักเรียนก็สามารถที่จะนำสินค้าอย่างมาจำหน่าย แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวตัวอิ่มบุญตัว
อืมอือๆ
ชาวบ้านจะอยู่ตั้งนอกตั้งนอกไผก็อยากจะมาอุดหนุนสนับสนุนสินค้าอย่างต่างๆของในชุมชนก็มาที่ในวัดนี้ได้
ๆ ๆๆ ๆ ครับ ได้
นั่นนะ
ถ้าอย่างงั้นเรา เราเดินไปชมตลาดดีไหม
ได้ได้ได้
นะ เราเดินไปด้วยกันครับ
เดี๋ยวถ้าถ้าตอนเดิมเดิมบนสลาเดี๋ยวจะให้คุณหมอได้บรรยายว่ามีมาจะได้เนาะ
ครับๆให้ให้คุณหมอได้ไอ้นี่ เอา เอา เอาเชิญคุณหมอได้เลยครับ ถือตรงนี้ไปได้เลยครับ โอเค โอเคครับเอฟ
ค่ะ
ซี เดี๋ยว
ค่ะ
เราจะ
ค่ะ
เดินชมตลาดนะครับ
ค่ะ
ตลาดอิ่มบุญ
ตลาดอิ่มบุญ
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าในชุมชน
ครับ
ค่ะ ทำโดยชาวบ้านนะคะ
อืมอือ
แล้วก็ขาย
ๆ ๆ ๆ
ขายโดยชาวบ้านในชุมชนนะคะ
ครับ
รวมทั้งค่ะ อ่า คนที่มาขายเนี่ยก็จะเป็นนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุของทางโรงเรียนด้วยนะคะ
อ๋อ
อันนี้คือโครงการของเรานะคะ ศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุตำบลท่าวังทองนะคะ
ครับ ครับ
ร่วมสนับสนุนโดยท่านพระครูวัดเชียงทองค่ะท่านเป็น
อืม
อ่า ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ อ๋อวันนี้โต๊ะแรก
โต๊ะแรก
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับโอ้โห
ขาย <laughs> ผลิตภัณฑ์
ของกินพื้นเมือง
พื้นบ้านจริงๆนะคะอ่า
พื้นเมืองอ่ะขอถามราคาหน่อยครับ
ค่ะ อันนี้มดส้มถาดจานต่อใดเจ้า
อันนี้ห้าสิบบาทเจ้า
ห้าสิบบาท
สิบ
ห้าสิบ
พึ่งก็ห้าสิบ
พึ่ง ห้าสิบเนาะเจ้าเนาะ
อืม
อันนี้เอาลูกตีไหนมาเจ้า
นี่ของเมืองงาวเจ้า
เมืองงาวโอ้
อ๋อรับมาไกลรับมาไกล
วันนี้เมืองงาวมาโตย
หมายถึงผักหวาน
เป็นป้ายป้ายบ้านนี้กะ
หวานกระซ้าบาท
ผักผักหวานก็เมืองงาวเหรอฮะ
<laughs> ฮักหวานแล้วเจ้า
ผักหวานนี่ของเมืองโป่งเจ้า
อ๋อผักผักหวานมาจากเมืองปงมดส้มมาจากเมืองงาว
อ๋อ ผัก เมืองงาว
ส้มนี่ของอเมริกา
ของแม่กาโอ้โหหลากหลาย
อ๋อ แสดงว่ารวบรวมพื้นที่
ใช่ใช่ใช่นี่
<laughs> อันนี้ละเจ้า
ผักเหียก
ผักเหือกนะเจ้า
อืม ถุงละเท่าไหร่ครับ
สิบบาทเจ้า
สิบบาท
เมนูของผักเฮือกทำอะไรได้บ้างครับ
อ๋อ เนี่ยอย่างได้พ่อง
เอาไปแกงเอาไปยำเจ้า
แกงยำ
แกงยำ
ยำใส่อย่างถึงจะล้ำ
ยำใส่จิ้นหมูอะเจ้า
จิ้นหมูอะไรมาล่ะสวัสดีค่ะ
อืม ครับ
ก๋วยเตี๋ยวล้ำก็
อ่าก็ถือว่าเป็นเมนูตามฤดูกาล
เจ้า ใช่ค่ะเป็นผักพื้นบ้านที่ออกตาม
นะฮะ
ถ้าแกงก็แกงใส่กระดูกหมูนี่
ฤดูกาล
อืม
เจ้าเราจะได้กินปีละครั้งค่ะถือว่าเป็นอาหารที่สุดยอดมาก
ปีละครั้งนะ ไข่มดส้มเหมือนกันผักหวานเหมือนกันอ่ะผักเฮือกก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เอฟซี
ค่ะ
ครับอาจจะไม่คุ้นเคยกับเมนูท้องถิ่นแบบนี้
<chuckles> ค่ะ
อ่าท้องถิ่นล้านนาก็จะมีเมนูเฉพาะฤดูกาลนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งเป็นเมนูที่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของล้านนานะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาลนั้นๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
นี่คือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่บนผืนแผ่นดินล้านนานั่นเองครับ
ค่ะ ใช่
เอฟ ซีครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคฮะ
อันนี้ร้านต่อไปนะคะเป็นร้านของอ่าชุมชนแม่บ้าน
ร้านต่อไป ของกลุ่มแม่บ้าน
หมู่บะหมู่แปดค่ะ
หมู่ที่แปดนะฮะ
เป็นเป็นกลุ่มผู้สูงอายุด้วยค่ะแม่แม่บ้านก็จะเป็นผู้สูงอายุด้วย <chuckles>
ผู้สูงอายุ อ๋อมีมี มีอะไรบ้างฮะโอเคมี
ค่ะ ค่ะ
ผ้าเช็ด
มีผ้าพรมเช็ดเท้า
เท้าผืนละ
ค่ะ
ผืนละผืนละยี่สิบบาทนะเศร้าหาบาทเนาะ
ผืนละสองห้าบาท เจ้า
โอเค
แบบเย็บเจ้า
อันนี้แบบเย็บ
ค่ะ
อันนี้ก็ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ
แม่บ้านเย็บกันเองค่ะเป็นกองทุนของหมู่บ้านค่ะ
อืม ครับครับ อันนี้เป็นรูปหัวใจรูปหัวใจ
เจ้า อันนี้ก็ราคาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอ๋อขนาดจะใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็เบาะ
นะฮะ อันนี้เป็นเบาะรองนั่งนะ
ค่ะห้าสิบบาท
อ๋อ ห้าสิบบาทเหมือนกัน
สินค้าตัวนี้เราได้รับ โอท็อป แล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นเป็นอ่าผลิตภัณฑ์เศษวัสดุที่นำมาใช้ประโยชน์ค่ะ
อืม
ตีแบรนด์โลโก้ โอท็อป เรียบร้อยค่ะสำหรับของกลุ่มตำบลท่าวังทอง
ของตำบล โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
เราไปจัดอ่างานบูธระดับจังหวัดแล้วค่ะ
อืม
สินค้าไม่พอขายค่ะขายดีมากค่ะ
ครับ ไม่น่าเชื่อครับ เอฟ ซี ครับว่าเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นตรงบริที่นี่
ค่ะ <chuckles> ใช่ ค่ะ อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ใช่ค่ะ
อันนี้ก็หลากหลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหมีอะไรบ้าง
ของชุมชนนะคะผักพื้นบ้านนะคะ
โอเคเราจะแนะนำไปเลยอันนี้ผักเสี้ยวเนาะ
ค่ะ ผักเสี้ยวอันนี้มะขามเปียกนะคะ
โอ้โห มะขามเปียก
ช่วงนี้ราคาแพงมากเลยนะคะถุงละสี่สิบ <chuckles> ค่ะอา
สี่สิบบาท อ๋อหออ๋อหอ ผักครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ ผักปลอดสารพิษนะคะฟักทอง
อันนี้เป็นฟักทอง
ผักสลัด
ผักสลัด
สายบัว
อ่ามีสายบัวด้วย
นะคะ เพราะว่าบ้านบ้านเรา
ติดกับ
ติดกับน้ำอิง
ติดกับน้ำอิงเพราะฉะนั้นก็จะมีสายบัวตามแหล่งน้ำ
นะคะ ใช่เราก็จะมีสายบัวทานด้วยค่ะหยอดผักบุ้งอร่อยมากค่ะ
มียอดผักบุ้ง
มีแตงกวาค่ะ
ครับ
แล้วก็อัน
แกง
แตงกวา
นี้จะเป็นข้าวเหนียวก่ำค่ะแล้ว
ข้าวเหนียวดำ อ่าข้าวก่ำ
ข้าว
ก็จะเป็น
ครับ
ก่ำค่ะข้าวขาว
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ๋อ
ข้าวก่ำไรซ์เบอร์
ขวดละเท่าไหร่อะฮะ
ห้าสิบบาทค่ะ
รี่
ห้าสิบบาท
ขวดละหนึ่งกิโล
โอเค
อ๋อค่ะ
ห้าสิบบาทนะฮะ
ห้าสิบบาทเองนะคะ
เดี๋ยวคงคงเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมจะอุดหนุนอ่าไรซ์เบอร์รี่กันแล้วกันหนึ่งขวดนะ
อันนี้ค่ะ
<laughs>
อันนี้เป็นข้าวข้าวเหนียว
อ๋อมีให้ชิมด้วย
มีค่ะ
ข้าวเหนียวดำนะ
ข้าวเหนียวดำค่ะอันนี้
ค่ะ
ข้าวก่ำ
ค่ะ
เอฟ ซี ลองชิมดูครับมือล้างหรือยังวะเนี่ย
ค่ะ <chuckles>
ไม่เป็นไรนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ ลองเลยค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์เชื้อโรคหยุดทำงาน
ค่ะ
<laughs>
อืม
ค่ะ
นุ่มดีฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็น
อืม
เป็นตะโก้เผือกค่ะ
อืมเป็น
ขนมพื้น
ขนมแล้วก็อัน
ขนม
บ้าน
นี้เป็นขนมใส่ไส้
ขนมพื้นบ้าน
ขนมสอดไส้
อันนี้ อันนี้เป็นขนมโบราณ
ค่ะ
อ๋อ ครับ
ขนมข้าวต่อ
อืมอืมอืม
ข้าวต่อเนาะ
ค่ะ ข้าว
อ่า
ข้าวต่อ
ต่อค่ะ
ข้าวแตนจะต่างหากนะคะอันนี้ข้าวต่อ
อืมอืมอืม เป็นข้าวต่อก็คือรังต่อใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ค่ะ เขาจะทำเป็นแผ่นใหญ่แล้วเขาก็จะตัด
ค่ะอืม
อ๋อ ครับ
อันนี้ผักกาดพื้นบ้าน
อืม เดี๋ยวยังไงผมแวะมาเอานะฮะ
เป็นผักกาด
ค่ะ
ไลบรารีผักกาด
ผักกาดเขียวเนาะ
ผักกาดเมืองน่ะ
ผักกาดเขียวผักกาดเมืองค่ะ
ผักกาดเมืองเนาะ
อืม
อันนี้ที่มัน
อันนี้จะมีรสชาติขมนิดนึงค่ะ
ที่มันฉุนๆเหมือนวาซาบิหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ไหม
ตัวนี้ไหม
ค่ะ
ตัวเนี้ยเหรอ
อ๋อ
น่าจะใช่นะคะ เพราะว่ายายเขาเอามาเมื่อกี้เอามาเหลือแค่นี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้
เพราะเคยชิมค่ะ
ครับ
รสเขาจะขม
อันนั้นเป็นมะขามหวาน
ค่ะมะขามหวาน
เป็นมะขามหวาน อันนี้ก็จะเป็นมะเขือชาวบ้านปลูกเอง
ครับครับถุงละเท่าไหร่นะมะเขือ
ค่ะ
ห้าบาทค่ะมีกระเจี๊ยบ
อันนี้ อันนี้คือ
อืม
อันนี้คือผักเฮือกแบบว่าต้มแล้วอันนี้ยังไม่
ผักเฮือกที่ ต้มแล้วนึ่ง
อ๋อ
ต้ม
แล้วอ๋อมีสดแล้วก็แบบฉัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็กินกับน้ำพริกได้เลย อร่อยใช่ไหม
ครับครับ
ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ เอฟ ซี
ค่ะ โอ้ วันนี้มีผักเฮือกเยอะ
ผักเป็นคงเป็นช่วงที่ออกใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นช่วงที่ออกค่ะแตกยอด
เป็นผักช่วงหน้าหนาวพวกนี้ก็เลยจะเยอะหน่อย
ค่ะ
ครับครับ
อันนี้ก็กะหล่ำปลอดสารปลูกเอง
อากาศเย็น
อันนี้เป็นแขนง
อืม
แขนงที่ออกจากกะหล่ำที่เราตัดต้นมาแล้วอะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะอืม
แล้วเขาก็พอ
อืม
เขาสูงขึ้นเขาก็จะแทงออกมา
ค่ะ
ราคาถุงละ
ค่ะ
สิบบาทค่ะ
โอเคถูกจองไปแล้วหนึ่งถุงครับ
สิบบาทค่ะ <chuckles>
สงสัยผมไม่ได้ไปไหนแล้ววันนี้
ค่ะ พริกแห้ง
อ่ามีพริกแห้งอันนี้คือน้ำผึ้งใช่ไหมฮะ
น้ำผึ้ง
อันนี้เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเลี้ยง
ของที่ไหนฮะ
อันนี้เอามาจากเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อเป็นโอท็อปเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขวดละ
ร้อยห้า ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบนะคะ
อ๋อครับเป็นผลิตภัณฑ์มาจากเชียงใหม่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับมา
มาวางขายที่นี่ด้วย
ร่วมกันตรงนี้ อันนี้ก็เป็นผักพื้น
มีไข่
จะเป็นพริกสวยค่ะ
บ้าน
ปิ้ง
เป็นผักพื้นบ้าน เป็นมะเขือพื้นบ้านค่ะ
อ่าพริกขี้หนูสวนนี่ถุงละ
ค่ะ
สิบบาทค่ะ
ถุงละสิบบาท
สิบบาท
ห้าบาท
อันนี้มะเขือเทศก็ห้าบาท
โอ
มะเขือห้าบาท
้ หลากหลายราคาแบบ
อันนี้ผักรวม
นี่มาก ผักรวมถุงละสิบ
ค่ะอันนี้พริกแห้งก็มี
ผักรวมลวกน้ำจิ้ม
บาท ครับ
ลวกจิ้มพริก
<chuckles> เออมีไข่อะไรเขาเรียกไข่อะไรนะฮะ
ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ทรงเครื่อง
ค่ะ
ไข่ทรงเครื่อง เอฟซี
ค่ะ
ครับถ้า คนไหนชื่นชอบเมนูนี้สามารถแวะมาได้นะครับการันตีความอร่อยใช่ไหมฮะ
อร่อยค่ะ
อร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
<chuckles> อันนี้เป็นน้องผู้พิการนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ที่มาช่วยคุณแม่ขายของ
อ๋อมาช่วยคุณแม่ขายของ
คุณแม่เป็นนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะแล้วก็พาลูกๆมาขายของด้วยนะคะ
ครับครับ อ๋อ ฮะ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 
ปกติเขาจะขายอยู่ชุมชนหมู่หนึ่งนะคะ
อืม
วันนี้ก็ค่ะ อ่า มีโอกาสได้มาขายของ มีไข่เป็ดนะคะ
อ๋อ มีไข่เป็ด
ไข่เป็ด
เยี่ยมมากเลย
โอ้ คนสวยสบายดีก่ะ ค่ะ เจ้า <chuckles>
ครับอ๋อนี่เป็นบรรยากาศของ
ค่ะ
กาดอิ่มบุญนะฮะอันนี้คืออะไรฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเครื่องเทศ อะไรคะ
ใช้ใช้ทำอะไรฮะเครื่องเทศตัวนี้มันมีอะไรบ้างอะ สิบบาท เม็ดผักขม
อ๋อเม็ดผักโขม เอาไปปลูก
คือ เอาไปปลูกอ๋อ
หว่านปลูก อ๋อ
มันไม่ <laughs> ไม่
ตายละนึกว่าเป็นสมุนไพร
ตอนแรกนึกว่าเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจผิดครับ
นึกว่าเครื่องเทศ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เป็นเมล็ด
เมล็ดผัก
พันธุ์เป็นเมล็ดพันธุ์ผักโขมที่เราจะไปหว่านแล้วก็
ใช่ใช่ ค่ะ
กินต้นผักโขม
ค่ะอ๋อค่ะ
โอเคเข้าใจละเข้าใจละ
อือหื
โอเคเป็นผักโขมสีขาวไหมหรือสีอะไร
อ ใคร
สีเขียวๆใช่ไหมฮะ
ใครขยันปลูกนะคะอ๋อซื้อไปปลูกเองได้ที่บ้านนะคะ
อ๋อ อืม อ่ามีเมล็ดพันธุ์ด้วยครับโอเคฮะขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนอีกอันหนึ่งค่ะที่มาร่วมกันนะคะในกิจกรรมนี้ค่ะ
อันนี้เป็น อืม ครับ อันนี้มีร่วมโครงการ
ค่ะมีร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะอ่า
แล้วก็เราชนะด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีเราชนะด้วยนะคะอ่าได้มาร่วมค่ะ
อ๋อ มีคนละครึ่งเราชนะครับโอเค เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
ยังไงถ้ามีโอกาสมีเวลาก็นี่เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แวะมาได้นะฮะทุกวันอาทิตย์ที่นี่
ค่ะ วันอาทิตย์ที่นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะได้มา
ครับ
อ่า อิ่มบุญนะคะ
ฮะ
ในโรงทานนะคะ แล้วก็มาช่วยสนับสนุนสินค้าของชุมชนนะคะ
ของชุมชนนะฮะ
ค่ะ เรา
ราคาก็ไม่สูง
ไม่แพงค่ะแถมปลอด
นะฮะ สามารถ
ปลอดสารพิษ
อ่าสามารถซื้อได้
แล้วก็ปลอดภัย ใช่ค่ะ
ครับผม นะฮะนี่เป็นบรรยากาศ
ค่ะ
โดยรวมของ วันอาทิตย์ที่วัดเชียงทองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วัดเชียงทองตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ถ้าผ่านมาทางนี้หรือถ้ามีเวลาก็สามารถแวะมานะฮะมีก๋วยเตี๋ยวรสพระธรรมเก้าบาทนะฮะเดี๋ยว เราเดินเข้าไปดูหน่อยได้ไหมฮะนะ
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี ตามไปดูฮะว่าก๋วย
เข้าไปชม
ก๋วยเตี๋ยวรสพระธรรมเก้าบาทเนี่ย
ในร้านก๋วยเตี๋ยว
รสชาติจะเป็นยังไงลองไปดูหน้าตากันหน่อยนะฮะถือว่าเป็นคลิปพิเศษกันแล้วกันนะฮะสำหรับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หยุดวันหยุดวันอาทิตย์เป็นวันของครอบครัวนะฮะถ้ามีเวลามีโอกาสก็แวะมานะฮะได้ร่วมทำบุญด้วยนะฮะส่วนหนึ่งแล้วก็อิ่มบุญไปด้วยกันนะฮะนี่เป็นเรื่องราวของ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมดีๆนะฮะในส่วนของ
ค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุแล้วก็ มีภาคส่วนต่างๆได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมนะฮะ
ค่ะ
อย่างทางอะไรนะฮะสถานีอนามัยเขาเรียกอะไรโรงพยาบาลประจำตำบล
ค่ะเป็นค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
อ่าของท่าวังทอง
เราก็จะเรียกเป็นรพสต
ครับ อืมก็เข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะฮะอ่ะให้เดินดูมุมนะมุมไหนฮะ
ค่ะ ค่ะ
มุมนี้
จะจบแล้วเหรอ
นะครับ ดูให้ เอฟ ซี ครับนี่คือเป็นบรรยากาศนะฮะสำหรับได้ครับได้ได้ของอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะรสพระธรรมนะฮะที่เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ เปิดทุกวันอาทิตย์ที่วัดเชียงทองนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่สามารถที่จะ แวะเข้ามานะครับแล้วก็ มีส่วนร่วมในเรื่องของการทำบุญด้วยส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับกิจกรรมวันอาทิตย์ของวัดเชียงทองครับ นะฮะนี่คือ กลุ่มลูกค้ากลุ่มผู้สูงอายุฮะที่แวะเข้ามาที่นี่นะครับแวะเข้ามาที่นี่เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับที่อยู่บริเวณนี้นะขอดูหน้าตาทางนี้อีกนิดหนึ่งครับนี่เป็นบรรยากาศทั่วๆไปนะฮะ อืม เอาละครับ เอฟ ซี นะครับถือว่าคลิปนี้เราจะอิ่มบุญไปด้วยกันนะฮะกับก๋วยเตี๋ยวรสพระธรรมเก้าบาทนะครับเปิดทุกวันอาทิตย์ที่บริเวณ วัดเชียงทองตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะฮะแวะมาที่นี่สามารถที่จะ เดินตลาดนะฮะอิ่มบุญได้อีกมุมหนึ่งของบริเวณนี้นะครับอย่าลืมนะฮะ เอฟ ซี ถ้าผ่านมาทางนี้เส้นทางสายนี้นะครับสามารถที่จะ มาสัมผัส อิ่มบุญไปด้วยกันนะฮะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมตลอดมาและก็ให้กำลังใจ ทุกๆครั้งนะครับ คงจะได้พบกันกับคลิปหน้าที่เป็นคลิปที่มีความสุขต่อไปนะฮะยังเป็น นโยบายของช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมตามปกติฮะอยากจะสร้างสรรค์ในเรื่องของกิจกรรมดีๆของสังคมและชุมชนนะฮะโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยสมใจปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสุขภาพแข็งแรงนะฮะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ